สุดท้ายแล้วต้องยืดต้องจับแล้วก็ปล่อยตัวเองลอยน้ำไป เรือมันก็จะไป โค้งกลับมารับได้ส่งส่งไปก่อนที่เลยนะกันนะครับนะครับประมาณนั้นเป็นคร่าวๆนะครับทีนี้นะกันครับตอนขึ้นเรือเมื่อกี้เนี้ยเราจากตลิ่งมาเนี่ยเรื่องขึ้นเรือ ขึ้นเรือนะครับจากนี้ไปก็เรียกว่าแล้วจากนี้จากเรือไปเนี่ยมันต่ำกว่าเรียกว่าลงเรือนะครับเพราะฉะนั้นตอนขึ้นเรือลงเรือทุกครั้งนะครับทุกครั้งต้องรอให้สัญญาณจากผมคือดับเครื่องเรียบร้อยปุ๊บลุกเวลาลุกปุ๊บเนี่ยเราต้อง ทยอยลุกไปทีละแถบทีละแถบเพื่อการ balance โอเคพร้อมไหมครับ โอเคเราไปย้อนรอยนิราศสุพรรณเมื่อสองร้อยปีที่ผ่านมาเราจะ ดูเส้นทางข้างหน้าตอนนี้เส้นทางท่านเห็นเนี่ยคือสายพระเนตรเดียวกับรัชกาลที่ห้าคือสิ่งที่ท่านเห็นเหมือนกันกับเรานะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านไปเรียกว่าเที่ยวท่องล่องวิถีชุมชนคนเมืองหนึ่งบ้านแหลมสุพรรณจ้าพร้อมนะ เอาติดตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะล่องไปเรื่อยนะครับหลังล่องไปเนี่ยเราก็จะมีการร้องรำทำเพลงบรรยากาศเล่าไปเรื่อยแล้วกันครับเราจะใช้เวลาล่องเรือไปเสร็จไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับขึ้นไปพักครึ่งชั่วโมงไป ครึ่งชั่วโมงกลับครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะครับ
อ๋อหมายถึงว่าเพลง
ตรงนี้เป็นน้ำเป็นชาข้าวคั่วสามารถกดทานได้เลยนะครับ โอเคครับเริ่มเริ่มต้นเลยแนะนำก่อนครับที่นี่ก็เรียกว่าแม่น้ำท่าจีนพาดผ่านสายพานถิ่นฐานย่านนี้เรียกแม่น้ำสุพรรณบุรีฝั่งน้ำชีล้วนเป็นตำนานเอ้า เป็นตำนานของการต่อสู้มาสู่ตำนานทุกการที่ฝั่งฝั่งฝั่งน้ำเลือนลางที่กันสร้างสรรค์ของลูกเรือเอ้า